เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไข่ตุ๋นที่หรูหราที่สุดในโลกที่เคยมีคนทำ
โอ้โห อ่ะเขาเคลมแล้วนะ
แล้ว เตรียมแล้ว
ว่านี่คือไข่ตุ๋นที่หรูหราที่สุดในโลกที่มีคนเคยทำมา เฮ้ยนี่อร่อยนะ อันนี้เบิ้ลได้ไหม
ได้
อันนี้อร่อยมาก สวัสดีคุณผู้ชมแทนแทน EP นี้เรามาอยู่กันที่ร้านอาหารไทยที่เรียกได้ว่าจองยากเป็นอันดับต้นๆในเมืองไทยตอนนี้ ร้านนี้มีชื่อว่าหลานยายบายนุสลา ซึ่งถ้าใครอยู่ในวงการอาหารจะรู้ดีอยู่แล้วว่าร้านนุสลาเนี่ยเขาคิวจองข้ามปีไปแล้ว แล้ววันนี้เขาเปิดอีกร้านนึงชื่อหลานยายบายนุสลา วันนี้เราจะมาพบกับผู้อยู่เบื้องหลังของโปรเจกต์นี้และโปรเจกต์นุสลาที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ขอต้อนรับเชฟต้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แทนสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม
เชฟต้นแนะนำตัวนิดนึง
เชฟต้นครับทิติทัศนาขจร
ทิติเชฟต้น
อ่า
หลายๆคนคงเคยเห็นผ่านตามาจากรายการทีวี Top Chef
อ่า
ที่เราใส่ผ้าใหญ่ๆ
อ่าใช่
อันนั้นเป็นสไตล์ของเราเลยไหม
เป็นสไตลิสต์เขาให้ใส่
สไตล์เลนเขาให้ใส่ ต้นเป็นใครมาจากไหน
<laughs> จบเศรษฐศาสตร์จุฬา
จบเศรษฐศาสตร์ไม่เกี่ยวกับอาหารเลย
ใช่ ไม่เกี่ยวอาหารแต่ว่าก็ ทำงานได้เดือนหนึ่งก็ลาออกเพราะคิดว่าเราแบบ
ทำไมอ่ะ เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออย่างนี้คนโบราณเรียก
ไม่เราคิดว่าเรารู้เราเขาเรียกว่าค้นหาตัวเองเจอเร็วพี่
เจอเร็วหลังจากเรียนไปแล้วพอมาทำงานไม่ชอบ
จากเรียนเสร็จแล้วเราทำงานไม่ชอบเรารู้เลยว่าเอ๊ะไม่ได้ไม่ใช่เรา
แล้ววันนั้นเรารู้เลยไหมว่าเราอยากเป็นเชฟ
ก็รู้เลยคือเคยไป work and travel อย่างเงี้ยไปแบบไปงานแบบ summer อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปได้จับพลัดจับผลูไปอยู่ในครัวแล้วก็เอ้ยแม่งนี่มันสนุกว่ะ
จริงเหรอเรารู้สึกชอบ
ชอบมากๆแล้วเราพอเรามาเทียบกับตอนเรียนจบแล้วเราได้ไปทำงานในแบงก์อะไรเงี้ยเราบอกเฮียมันคนละเรื่อง
อ๋อคือเราไปทำงานธนาคารมา
ไปทำ IB อย่างเงี้ย
แล้วเราคิดถึงการเป็นเชฟในครัวเลย
เราคิดถึง moment ตอนนั้นเพราะนั้นเราก็เลยลาออกเลย
เราไปเรียนอะไร
แล้วก็ไปเรียนไปจบ MBA ก่อน MBA เรื่อง ธุรกิจบริการ
ธุรกิจบริการเกี่ยวกับ
ก็คือเกี่ยวกับร้านอาหาร hotel hospitality อย่างเงี้ยครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปต่อ CIA
CA คือโรงเรียน
Culinary Institute of America แล้วเสร็จแล้วก็ทำงานในร้านอาหารที่นิวยอร์กหลายร้านพวก
สถาบัน
Eleven Madison Park พวก The Modern ใช่ครับก็พวก3ดาวมาเราก็ทำอยู่หลายปีแล้วเราก็กลับมาเมืองไทย
โอ้นี่คือมิชลินเลย
ก็มาเปิดเลยดู
อ๋อเปิดมากี่ปีแล้วเราดู
ปีที่9แล้วพี่
ร้านนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวสร้างชื่อระดับโลกให้ต้น
ใช่ครับ
ตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่ของโลก
อันดับที่4ของเอเชีย
ถามต้นเลยทำไมถึงคิดว่าเราได้อันดับ4
ผมว่าเราก็ทำอะไรที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากคนอื่น
แต่เรามีคอมเมนต์เยอะไหมว่าคนไทยไม่ถูกปากนี้
มันก็พี่มันก็นานาจิตตังเนาะกิน
ธรรมดา
ใช่กินร้านไหนก็บางคนพี่ก็อาจจะชอบคนนี้ก็ชอบคนนั้นไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็ถือว่าเป็นเรื่องแล้วแต่บุคคล
ซึ่งวันนี้มันเป็นที่มาของการที่เราเลือกที่จะมาถ่ายแทนที่ร้านหลานยายเพื่อจะบรรยายให้คนได้รู้ว่าเอ้ย
ครับ ครับ
เนี่ยเขาถึงจะมีดราม่ามีนี่นั่นโน่นมากมายแต่ฝีมือเขาก็ไม่ธรรมดา
อ่า
เฮ้ยทำไมถึงชื่อหลานยาย
ก็เหมือนแบบนุสลาก็เป็นชื่อคุณยายเนาะ
นุสลาเนี่ยคือชื่อคุณยายเขา
ใช่
ถ้าเป็นอนุสรณ์ให้คุณยายเขาเปิดร้าน
ใช่ถูกต้องคือถ้าพูดดีๆก็บอกว่าเราอยากทำร้านอาหารแบบอีกแบบหนึ่งใหม่ๆให้อีกร้านหนึ่งเหมือนแบบว่า คนไทยเองทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสทานในราคาที่มันจับต้องได้ผมว่า
ก็เลยเราก็เลย เพิ่ม capacity ด้วยการเปิดอีกร้านนึงขึ้นมา
เปิดอีกร้านหนึ่ง คือที่จริงผมอาจจะเปิดสาขา2นุสลาอะไรก็ได้ง่ายเพราะยังไงก็เต็มอยู่แล้ว
เมนูเดิมไปเลย
เมนูเดิมไปเลยยังไงก็เต็มอยู่แล้วผมก็เอามาขายก็ได้แหละตังค์อะไรเงี้ยมันไม่ได้คือแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยเราเป็นเชฟแล้วเราก็อยากทำ challenge ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลองทำอีกอันหนึ่งถ้าเป็นนุสลาเป็นตัวตั้ง อีกอันหนึ่งเราทำมาเราจะทำเป็นอะไรดีก็ทำให้มีความเป็นแบบ วัยรุ่นนิดนึงมีความใส่ วัตถุดิบที่เราไม่ได้ใช้ที่นุสลาอย่างเช่นคาเวียร์ทรัฟเฟิลก็เลยแบบมันเป็นสมัยแบบมีความวัยรุ่นหน่อยก็เลยแบบหลานยายละกัน
ซึ่งหลายคนคงเห็นนุสลามาจากรายการนี้นั้นโน้นในมีเดียมากมาย
ฮะ
มีกี่ร้านในทั้งหมดมีกี่ร้านต้น
มีประมาณ 7-8 ล้าน
7-8 ร้านมีเราดู
<laughs> เฮ้ยเราดู
มีบ้าน
มีบ้าน
เมรัยผัดไทยบาร์
มีเมรัยมีนุสลามีหลานยายเทพนครก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
นุสรา หลานยาย อ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเทพนค
ใช่แล้วก็มีสมุด
ร สมุทรที่ภูเก็ต
ใช่
เลอดูต้นเป็นคนทำเมนูทั้งหมด
ก็คือกับทีมในครัวด้วย
กับทีมในครัวแต่นุสลาเนี่ยที่มันโด่งดังข้ามปีคิวยาวเนี่ยมีต้นกับมีเชฟอีกหนึ่งคนคือเชฟเล้ง
ใช่ก็มีซูเชฟมีอะไร เชฟเล้ง ใช่
ต้นเอาเล้งมาเป็น partner ในการคิดสูตร
ใช่มันทำด้วยกัน
แล้วหลานยาย
หลานยายก็มีเชฟนุช
เชฟนุชเพราะนั้นเดี๋ยวเราขอเชิญมาให้รู้จักหน้าค่าตากันนิดนึงเชฟนุชเชิญครับแล้วนี่คือเชฟนุชเชฟนุชสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
เชฟนุชคือเป็นหนึ่งใน
สวัสดีด้วย
ทีมของหลานยาย
คือเป็น head chef เลยแหละ
เป็นคนดูแลเลยในครัวนี้เวลาต้นไม่อยู่
อ่าในครัว ใช่
แล้วก็เป็นคนช่วยกันคิดสูตรคิดเมนู
ใช่ถูกต้อง
เราได้ inspiration มาจากไหนในการมาร่วมกันทำเมนูกับเชฟต้น
ก็ส่วนหนึ่ง inspire มาจากเชฟต้นด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ชอบอาหารที่แบบว่าตามร้านข้างนอกไม่ค่อยมี
เชฟทำอาหารมากี่ปีแล้วเดี๋ยวถามก่อน
เช่น 18น่าจะเข้าปีที่18
เพราะนั้นเราเลยมีความรู้อาหารย้อนไปถึงโบราณได้ในระดับหนึ่ง
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็เปิดตำราดูบ้างอะไรประมาณนี้
<laughs> โอเค
<laughs> ผมไม่โม้อะเป็นคนไม่โม้ครับ
ไม่โม้
ไม่เหมือนผม
ถ้าไอ้ต้นจะบอกว่าโอ้ผมเนี่ยสูตรเนี่ยมาจากคุณยาย
<laughs>
อ่ะขอบคุณครับเชฟนุช แต่เหตุผลอีกเหตุผลที่เรามาในวันนี้เพราะนี่คือรายการแรก
อ่า ใช่
ที่จะได้มาถ่ายหลานยายแบบเจาะลึกรีวิว
ใช่กินเต็มเต็มเต็มใช่ครับ
แล้วก็คุยกับเชฟต้น เดี๋ยวตามไปดูในครัว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ร้านอาหารหลานยายนุสราค่ะ หลานยายนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากร้านนุสรานะคะ ซึ่งทางเชฟต้นค่ะ ได้ตั้งเป็นอนุสรณ์นะคะ ไว้ให้กับคุณยายของท่านค่ะ ที่ร้านนุสราเชฟต้นได้ให้คำนิยามของอาหารไทยไว้ว่าอาหารไทยโบราณค่ะ แต่งแต้มสีสันค่ะ แต่ในส่วนของหลานยายนะคะ ก็จะเพิ่มลูกเล่นค่ะ วัตถุดิบและความทันสมัยค่ะ แต่ยังคงรากเหง้าเป็นนุสรานะคะ และในวันนี้นะคะ เชฟก็จะเสิร์ฟ tasting เมนูทั้งหมด 14 คอร์สด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ enjoy กับร้านอาหารหลานยายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ใช่เขาจะปูผ้าให้เผื่อกูกินเลอะส่วนนี้ก็เป็นจดหมายแกะเลยนะนี่มีเขามีติดข้างหลังไว้ถึงแฟนคลับแทนแทนแทนหยอกหยอกหยอก เมนู เขามีเมนูให้ใส่ซองจดหมายมาอย่างดีอ่านให้ฟังดีกว่าเมนูแรกเบิกโรงละเลงลิ้นโหคิดถึงพี่เทพเลย มันจะมีกระทงทองคาเวียร์แล้วก็ทองพลุไส้กะหรี่ไก่
นี่ครับ
คือสองอันนี้
ใช่
อันนี้คือกระทงทองคาเวียร์
ถูกต้อง
อันนี้คือทองพลุไส้กะหรี่ไก่
ใช่ครับ อันนี้นะครับ อันแรกเป็นกระทงทองนะครับผมกับ คาเวียร์ออร์แกนิกจากที่หัวหินนะครับผม แล้วก็จะเป็นมูสของตัวเขาเรียกว่า scallion หรือต้นหอมนะครับผมคำแรก คำที่2เนี่ยจะเป็นทองพลุซึ่งเป็นอาหารของว่างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5ทำเลียนแบบฝรั่งเศสเหมือนปาเต้ชูอะพี่แป้งเดียวกัน แล้วเราก็เอามาดัดแปลงให้กลายเป็นไส้แกงกะหรี่ไก่
แล้วกะหรี่จากที่ไหน
อะไรนะฮะ
กะหรี่จากที่ไหน
แถวตรงสุขุมวิทไม่ใช่
เอานะ มันไม่เหมือนกินกระทงทองที่ปกติเรากินเพราะว่าข้างในมันจะเป็นไส้แบบไก่สับหมูสับอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ อันนี้มันเป็นมูสเลยนะมันก็ออกแบบ creamy แต่มันจะมีคาเวียร์เนี่ย มาเป็น texture ที่มาตัดให้เกิดความเค็มแล้วก็มีกรุบๆนิดนึงคำที่สองทองพลุเนี่ย โบราณมันคือเหมือนกับโดนัทอ่ะมัน inspire มาจากโดนัทของโปรตุเกสใช่ป่ะเชฟต้น
แบบว่าเป็นแบบโดนัทโปรตุเกสหรือพวกแบบว่าชูของฝรั่งเศสอะไรเงี้ยคล้ายๆเดียวกัน
ทองพลุอ่ะคือ มันคือชูจากฝรั่งเศสแล้วก็โปรตุเกสเอาเข้ามาเมืองไทยใช่ไหม
อ่า ใช่
โปรตุเกสคนเอาเข้ามา เนี่ย เฮ้ยนี่อร่อยนะ อันนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะเปรี้ยวหวานตัดกับความเป็นกะหรี่ไก่เดี๋ยวรอเมนูต่อไป อ่ะขนมเบื้องจำแลงอ่ะ
ขนมเบื้องจำแลงครับคำที่ 3 ของหลานยาย ก็คือเป็นขนมเบื้องที่เราทำขึ้นมาเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นไส้กุ้งกับมะพร้าวครับผมแล้วก็มีครีมสด แล้วก็มีผักชี แล้วก็ดอกผักชีข้างบน
นี่ คือมันเหมือนขนมเบื้องที่ทำมาจากแป้งที่มันคล้ายๆแบบแป้งวาฟเฟิลแล้วมี texture นิดนึงแล้วข้างในก็
คำแรก
หน้าตาเหมือนกับขนมเบื้องเค็มอ่ะที่มันสีส้มๆอ่ะลองเลยนะ อันนี้เบิ้ลได้ไหม
ได้
อันนี้อร่อยมาก <laughs> ตลกตลกแดกไงมันเป็นขนมเบื้องที่ เรียกได้ว่าแม่งซับซ้อนที่สุดที่เคยกินไม่ว่าจะเป็นทั้งทางรสชาติของตัวแป้งข้างนอกทั้งทางไส้ข้างในผ่านไปแล้วสำหรับชุดแรกเบิกโรงละเริงลิ้นกระทงทองคาเวียร์ทองพุกกะหรี่ไก่ขนมเบื้องจำแรงคอร์สต่อไปเขาเขียนไว้อย่างหรูหราหมาเห่าว่าโหมโรงแห่งรสชาติเริ่มด้วยแตงโมปลาแห้งมันคือของกินเล่นโบราณที่เขาเอาแตงโมมาเนี่ยแตงโมธรรมดาเลยแล้วก็มาโรยผงปลาแห้งที่เหมือนอยู่ในหน้าข้าวเหนียวหน้าปลาหลนไข่ตุ๋นกุ้งแช่น้ำปลา ต้มจิ๋วหอยเป๋าฮื้อ มีเป๋าฮื้อด้วยโอ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วเอ้ย อ้าวน่ากินนะ
ยัง
อ๋อยังเชฟเล่นด้วยนะเชฟบอกยัง
<laughs> จานนี้ค่ะชื่อว่าแตงโมปลาแห้งนะคะโดยปกติแตงโมปลาแห้งของเราจะเปลี่ยนหน้าตาไปมีทั้งหมด4 layer ค่ะ layer ที่1นะคะ1กับ5จะเป็นแตงโม infuse กับใบสะระแหน่ค่ะ layer ที่2ค่ะเป็นเจลลี่ดาชิค่ะ layer ที่3เป็นเจลลี่แตงโมค่ะส่วน layer สุดท้ายค่ะก็จะเป็น layer ส้มซ่ามะนาวนะคะแล้วก็จะเสิร์ฟมาพร้อม
ซ่ามากไหม
ซ่าที่สุดเลยค่ะ ปลาแห้งของเราค่ะทำจากทูน่าหยองนะคะที่เราทำเองค่ะแล้วก็จะมีอิกุระดองน้ำปลาค่ะส่วนดอกไม้ที่วางอยู่นะคะก็จะมีดอกเอื้องเข็มแสกค่ะมีรสชาติคล้ายแตงโมค่ะส่วนใบสีเขียวก็คือใบกระเจี๊ยบค่ะ
นี่คือดอกเอื้องเข็มแสก
ใช่ค่ะเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งมีรสชาติคล้ายแตงโมค่ะ
ผมขอย้อนกลับไปถามเชฟนิดนึงตรงปลาแห้งปกติแล้วแตงโมปลาแห้งหรือข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งของบ้านเราเนี่ยเขาใช้ปลาอะไรทำ
ใช่ค่ะ ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนแล้วทำไมเราถึงเลือกใช้ปลาทูน่า
อยากได้ความแตกต่างแล้วก็เหมือนแบบว่าไปเจอมาในตำราหนึ่งแล้วก็ว่าน่าสนใจเราก็เลยลองเปลี่ยนวัตถุดิบดูที่ว่าให้แตกต่างจากร้านทั่วไปค่ะ
ซึ่งที่เห็นชัดเลยอย่างแรกก็คือ texture มันแตกต่างมันฟูกว่ามันเหมือนหมูหยองเลย นี่นะเพื่อนๆทั้งคำแบบนี้เลยนี่1 1 2 3 4 layer กินพร้อมกันเลยแล้วก็มีอิคุระ
ดองน้ำปลา
มีทูน่า
ใช่ค่ะ
มันมีความเป็นของคาวมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบกับแตงโมปลาแห้งในแบบโบราณ
ใช่ค่ะ
ที่จะเหมือนกับการกินอาหารดับร้อนที่ มีแตงโมเป็นเบสนำกับผงปลาที่ค่อนข้างมีน้ำตาลมีอะไรหวานนิดนึง
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยพอมันมีอิคุระดองน้ำปลาเข้าไปแล้วมันก็มีเยลลี่มีอะไรเงี้ยที่มี texture ของเยลลี่อะไรนะ
ส้มซ่า
ส้มซ่า
ดาชิแล้วก็แตงโมค่ะมีทั้งแตงโมจริงแล้วก็ เป็นเยลลี่ด้วยค่ะ
สุดท้าย เราจะลองกินดอกไม้เพราะเชฟบอกมันเหมือนกับ แตงโม
ใช่ค่ะลักษณะกลิ่นเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง จะมีรสชาติเบาๆ
ขมเด้อ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าใครที่ชอบอาหารแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะแนวแบบ fine dining ไคเซกิอะไรเงี้ยไอ้ยกูว่าต้องชอบอันนี้มากมันมีความสดชื่นมันมีความซับซ้อนของรสชาติแบบมากมายเหลือเกินแล้วต่อไปเราจะมาเจอกับหลนไข่ตุ๋นว่ะ นี่ทรัฟเฟิลของโปรดของเรียกได้ว่า foodie ทั้งหลายส่วนอันนี้คือไข่ตุ๋น
นี่คือไข่ตุ๋นครับพี่ เป็น ชาวามูชิในแบบของเรา
มีปูมีโอ้โห นี่แม่งคือศูนย์รวมของความแพง
ใช่
นี่นะไข่ตุ๋นข้างล่างเป็นไข่แต่มีปู คาเวียร์แล้วเดี๋ยวมีทรัฟเฟิลเพราะนั้นเราขออนุญาตวางนี้เดี๋ยวต้นสไลด์ตรงนี้
ได้ครับไอเดียมันเนี่ยคือเราอยากทำเพราะไข่ตุ๋นปกติมันก็ธรรมดานะพี่เนาะกินตั้งแต่เด็กเราอยากแบบยก ระดับไข่ตุ๋นบอกทำยังไงเราก็ทำแบบไข่ตุ๋นนั่นแหละแต่ base เนี่ยเราเอามาต้มกับตัวน้ำสต๊อกปูม้าด้วยแล้วก็เสิร์ฟกับปูม้าก้อน
เพราะฉะนั้นในตัวเนื้อไข่ตุ๋นเนี่ย
ก็มีน้ำซุปปูม้าอยู่
เป็นปูมีรสปูอยู่
มีรสปูอยู่แล้วเป็นรสหล่นด้วยตัวหล่นเนี่ย infuse เข้าไป
หลนในที่นี้ก็คือบอกคุณผู้ชมหลนในที่นี้ก็คือเป็นเหมือนกับน้ำพริกชนิดหนึ่ง
ใช่
ที่ทำจากกะทิ
กะทิแล้วก็สมุนไพรเช่นแบบตะไคร้ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราก็เอาตัวเนี้ยคือมันเป็น combination ของไข่ตุ๋นแล้วก็ไข่ตุ๋นแบบชาวามูชิเหมือนญี่ปุ่นนิดนึงแล้วก็เอาความเป็นหล่นมารวมกันน้ำพริกหล่นเนี่ยเราก็เอามา dehydrate ทำให้แห้งอบแห้งแล้วก็มาโรยที่เป็นผงๆด้านบนปูแล้วเสร็จแล้วเราก็
สไลด์ทรัฟเฟิล
แน่นอน ก็คาเวียร์และทรัฟเฟิลอันนี้ก็
เพื่อมีให้รู้ว่าแพง
ใช่
โอ้โหน่ากิน น่ากิน หยอกหยอกหยอกโอ้โห
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไข่ตุ๋นที่หรูหราที่สุดในโลกที่เคยมีคนทำ
อ่ะเขาเคลมแล้วนะ
เคลมแล้ว
เขาเคลมแล้วนะ
เคลมแล้ว
ว่านี่คือไข่ตุ๋นที่หรูหราที่สุดในโลกที่มีคนเคยทำมา
ใช่
เดี๋ยวเราขอกินแยกไข่ก่อนนะเราอยากรู้ว่าเนื้อไข่ตุ๋นเปล่าๆมันเป็นยังไง คือปกติแล้วมันจะแบบไข่ตุ๋นน่ะมันก็จะเป็นแบบไข่ตุ๋นน่ะ แต่อันเนี้ย มันหวานเลยมันหวานแล้วมันมีกลิ่นของปูที่หวานกลิ่นของปูที่หวานไม่เหมือนกลิ่นของปูปกตินะปูสดมากมันจะหวานแบบนึงอ่ะ คุณผู้ชม ดูคำนี้ดิโอ้ไม่อลังการจริงมันมีทัฟเฟิลมีปูมีไก่มีคาเวียร์ มันมีความแบบซับซ้อนตรงนี้ไข่ตุ๋นมันจะมี texture ที่มันเนียนและนุ่มถูกไหมแล้วในไข่ตุ๋นเนี่ยมันจะมีทั้งรสชาติของไข่รสชาติของน้ำปูที่อยู่ในนั้นความเป็นหลนอาจจะไม่ได้เด่นชัดออกมาขนาดนั้น แต่ว่าเมื่อกินเข้าไปทั้งคำเนี่ย มันได้ texture ไข่ตุ๋นที่เนียนนุ่มมันได้ texture ของปูที่เนื้อแน่นมันได้ texture ของคาเวียร์มันได้ความเค็มของคาเวียร์ได้ความหวานของปู ได้รสชาติของไข่อีกว่าเป็นไข่ตุ๋นที่หรูหราที่สุดในโลกส่วนใครจะมาดราม่าผมมาเลยมาเลยนอกจากผมเนี่ยต้นมันก็สู้คนสิ่งที่ชอบที่สุดในชามนี้เลยคือการใส่ส้มซ่าลงไปทำให้มันมีความเปรี้ยวและสดชื่นเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงของอาหารเรียกน้ำย่อยเพราะฉะนั้นเขายังไม่หยุดที่จะทำให้เหมือนกับแบบเปิดต่อมรับรสของเราด้วยความสดชื่น จานต่อไปเป็นกุ้งแช่น้ำปลา โหเมนูนี้คือกุ้งแช่น้ำปลา เอ้ยโอ้ดีใจอ่ะกุ้งสุก
ขออนุญาตค่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะ
mint oil ค่ะเพิ่มความสดชื่นนะจ๊ะ จานนี้ค่ะกุ้งแช่น้ำปลานะคะเมนูนี้จะเหมือน street food ค่ะแต่เราทำให้แตกต่างขึ้นเรานำกุ้งไป slow cook นะคะที่อุณหภูมิ 65 องศาค่ะแล้วก็ทานเคียงกันกับเกล็ดน้ำซีฟู้ดค่ะมะระหวานดองแล้วก็มะระหวานลวกค่ะส่วนเกสรสีชมพูที่ลงไปนะคะเป็นดอกดาหลาค่ะ
โอ้ นี่ อย่าคิดว่า หน้าตาร้านหรูหราเมนู fine dining อลังการขนาดนี้จะมาเจอแบบรสชาติแบบผู้ดีผู้ดีกุ้งแช่น้ำปลานี่แม่งแซ่บแบบราวกับเลิศทิพย์วังหินและบ้านปูไข่ดองเลยอันนี้คือแซ่บจริง อันต่อไปหวังว่าจะไม่เผ็ด
พร้อมแล้วนะคะ
หอมมากนี่คือกลิ่นอะไรครับเนี่ย
ต้มจิ๋วหอยเป๋าฮื้อค่ะโอเคค่ะ
ทำไมเขาเรียกว่าต้มจิ๋วก่อน
เมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ พระธิดาองค์ที่ 47 นะคะร.5 ท่านประชวรค่ะ พระธิดาก็เลยทำเมนูนี้ให้เสวยแทนการแทนข้าวต้มค่ะ เพราะว่ามันฝรั่งเป็นเหมือนข้าวแล้วก็ให้ทานเพื่อที่จะได้แบบคล่องคอในน้ำซุปของเราค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีหอยตลับ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำเคยดี แล้วก็จะมีหอมแดงค่ะ ใบกะเพรา ใบโหระพาค่ะ รสชาติจะเผ็ดร้อน
มีนะมันก็จะมีกลิ่นกะปิถูกไหมเคยดีก็คือกะปิถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ใช่ค่ะ สดชื่นเหมือนคล้ายๆเป็น palate cleanser ค่ะ
อุ้ยรสชาติแบบไม่เหมือนที่คิดเนาะ มันมีความซ่าแบบมีเหมือนของ spice เครื่องเทศหลังจากเราเจอเมื่อกี้กุ้งแช่น้ำปลาที่แซ่บไม่แพ้เลิศที่วังหินไปแล้วชามนี้ก็สู้กับต้มแซ่บซงข้างๆได้เลย คุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้ฝันของนุช ก็เป็นจริง
ค่ะ
ทางรายการได้มอบรถเข็น เชฟต้นให้เล่นเชฟต้นให้เล่นฝันต้องให้ใส่เพลงฝันที่เป็นจริงด้วยนะอันนี้คือ
น้ำชุบหยำหรือน้ำชุบโจรค่ะ
น้ำชุบ
เป็นน้ำพริกของทางใต้ค่ะ ภาษาใต้จะเรียกว่าชุบ ก็จะเกิดจากการขยำค่ะ โดยปกติเวลาเราทำน้ำพริกใช่ไหมคะ เราจะใช้ครกตำ แต่น้ำพริกนี้เกิดจากการนำทุกอย่างมาขยำรวมกันค่ะ
ด้วยมือเลย
ด้วยมือของโจร
อ๋อสมัยก่อนคือด้วยมือของโจร
มีเรื่องเล่าใช่ค่ะเรื่องเล่าของน้ำพริกนี้ค่ะ
มีเรื่องเล่าด้วย
ก็คือว่าโจรค่ะไปขโมยขึ้นบ้าน เกิดหิวข้าวขึ้นมา ก็เลยไปเปิดตู้กับข้าว เจออะไรก็นำมาขยำรวมกัน เลยเป็นที่มาของน้ำพริกนี้ค่ะ แต่ว่าเรานำเสนอในรูปแบบใหม่ค่ะ เราเลือกใช้กะปิจากคลองโคลนนะคะ แล้วก็เพิ่มความละมุนด้วยครีมกับกะทิ แล้วก็จะมีส่วนผสมของครีมกะปิกะทิค่ะ ก็จะทานเคียงกันกับกุ้งแชบ๊วยนะคะ หอมแดงซอย มะเขือน้ำพริก แล้วก็ถั่วพูลวกค่ะเราก็เริ่มจากการใช้กุ้งนะคะ แชบ๊วยค่ะ แล้วก็จะมีหอมแดงซอยนะคะ ถั่วพูลวกค่ะ คล้ายๆค่ะ
แต่มันเป็นน้ำพริกถูกไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นมะเขือน้ำพริก ซึ่งแบบ original จะไม่มีผักแบบนี้เลย ก็คือจะมีแค่หอมแดงค่ะ แต่เมนูนี้เกิดจากการที่ว่าเชฟต้นค่ะ ไป sandbox ที่ภูเก็ตค่ะ ก็เลยชอบเมนูนี้ก็เลยฉุดไอเดียขึ้นมา ให้เกิดเมนูนี้ค่ะ
อ๋อ
เหมือนแบบว่าเวลาเราทานน้ำพริกเราจะต้องตักน้ำพริกใช่ไหมคะ แต่ในจานนี้จะพบได้ในหนึ่งคำเลย ก็จะมีน้ำพริกด้วยแล้วก็ผักด้วยค่ะ กุ้งด้วยค่ะ
ซึ่งมันก็จะหน้าตาคล้ายๆกับหล่นเพราะเขาใช้วิปโฟม ในการ ลงไปคลุกแต่ถ้าเกิดเป็นของ original จริงๆอ่ะมันจะเหมือนน้ำพริกเลยมันเหมือนน้ำพริกแบบน้ำพริกกะปิสีน้ำตาลน้ำตาลเลยที่มีเนื้อของน้ำพริกมากกว่าปกติและนี่ก็คือสำรับหลานยาย
ใช่ครับ
ที่เป็น main course ในการกิน fine dining มื้อนี้หลังจากเราจบเป็นแบบคำๆเป็นจานเล็กๆสวยๆงามๆไปแล้วอันนี้คือกินแบบคนไทยแล้ว
ใช่ ถูกต้องครับก็คือกิน
กับข้าวกี่อย่างในต้น
ห้าอย่าง
กับข้าว5อย่าง
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
น้ำชุบโจรน้ำชุบหยาม
น้ำชุบโจรคืออันที่เราน้ำชุบหยำเมื่อกี้
อ่า แล้วก็มี ผักเคียง อีกสองอย่าง
นี่ ของชอบผมเลย
ใช่ แล้วก็น้ำพริกถั่วลิสงอันนี้ของนุสลา
อันนี้คือ
จานที่มาจากนุสลาใช่
บอก background ก่อนนะนี่คือเมนูขึ้นชื่อที่นุสรา
อ่า
ก็จะมีสำรับแบบนี้เหมือนกัน
ใช่
แล้วเมนูที่คนชอบมากที่สุดหนึ่งในนั้นคือน้ำพริกถั่วลิสง
ถูกต้องครับ
ซึ่งหากินยากมาก
ใช่
มันมาจากไหนประวัติยังไงเชฟต้น
มันมาจาก เราอ่านเจอในหนังสือทำอาหารเก่าปี2475ก็คือมันจะเป็นไม่มีกะปิไม่มีเกลือไม่มีน้ำปลาเราจะใช้น้ำเคยดีเหมือนกันเป็นตัวปรุงรส
ก็คือเป็นน้ำพริกที่ไม่มีกะปิไม่มีน้ำปลาไม่มีเกลือ
ใช่ มันเป็นน้ำพริกที่ผมเองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนก่อนทำแล้วมันก็หลายๆคนที่มากินไม่ว่าจะแบบผู้ใหญ่อายุเยอะๆเขาก็บอกเขาไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แปลกแล้วพอคนกินเขาก็ชอบเพราะมันก็มีความ เผ็ดมีความนัวของมัน
ซึ่งแทนชอบอันนี้มาก
ครับผมอันต่อมาครับก็จะเป็นแกงระแวง
แกงระแวง
ระแวง
คือทำไมกินไปแบบ
ระแวงไปใช่ไม่รู้ใส่อะไรให้พี่กิน
ข้างในเป็นเนื้อสัตว์อะไร
แกงโบราณอันนี้จะเป็นสันคอหมูที่เอามา
แกงระแวงสันคอหมู
slow cook แล้วก็มาย่างเสร็จแล้วอันนี้คือเป็นแกงโบราณแบบโบราณโบราณเลยมันก็จะมีความเป็นคล้ายๆเหมือนเครื่องแกงผสมกับตัวที่เป็นเขียวหวาน
ใครไม่เคยได้ยินไม่เคยกินแกงระแวงนะ
อืม
มีที่นี่
ใช่
ที่อื่นยังไม่เห็น
ร้านต่อมาเป็นฮอกไกโด scallop เรามา sear เสร็จแล้วเนี่ยซอสเนี่ยจะเป็นซอสไข่ปูทะเล แล้วเราเอาตัวที่จะเป็น trimming ของ scallop เนี่ยมาผัดเข้าด้วยกันกับไข่ปูแล้วก็ทำเป็นซอสราดข้างบนแล้วผงเนี่ยก็ทำมาจาก scallop ที่เอามาอบแห้งแล้วก็ทำมาเป็น dehydrate แล้วก็ทำเป็นผงโรยเพื่อให้ได้ความเข้มข้น
อันนี้ก็เป็นผง scallop มาอบแห้งแล้ว dehydrate อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับแล้วก็แน่นอนกะเพราอันนี้ก็คือ signature กะเพราของนุสลาเหมือนกัน
ใครที่จองคิวนุสราไม่ได้จองหลานยายมากินก็จะได้เมนู
กินที่นี่แทนก่อน
signature ทั้งสองจานก็คือกะเพราเนื้อกับน้ำพริกถั่วลิสง
ใช่ครับและอันสุดท้ายก็คือเป็ดที่อบชานอ้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเนื้ออกมาเสิร์ฟเป็นแบบ medium rare ใช่ไหมฮะแล้วเนื้อตรงที่เป็นเนื้อดำอ่ะเนื้อขาเนื้อสะโพก เราก็จะมา confit แล้วก็มายัดใส่พริก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองกินกันดูเลยดีกว่าว่าอาหารไทยที่ twist ในสไตล์ modern ของ เชฟต้นแห่งหลานยายจะเป็นยังไงเมนูแรกเราจะเริ่มกันที่
อ่า
น้ำพริกถั่วลิสง ซึ่ง คนปกติเขาก็จะกินกับผักอันนี้ นี่แหละเขาเรียกอะไรนะ กะหล่ำ น้ำพริกคือแบบแม่งอย่างเผ็ดเลยแต่เราจะมาโชว์แบบ เผ็ดไม่ได้เพราะเราเป็นเจ้าของร้านกะเพราเป็ดมาใช่ป่ะกินกะเพราก่อนเลยนี่คือกะเพราในตำนานของร้านนุสราที่ท่าเตียนนะ ถึงจะสู้เผ็ดมาไม่ได้ก็ถือเป็นกะเพราที่อร่อย
รู้รู้แล้วจะพูดว่าอะไร
เนี่ยทีมงานดักคอเลยเห็นกูกินกะเพราคำแรกนะรู้เลยนี่แม่งเป็นช่วงฝากร้านแน่นอน นี่คือแกงเผ็ดเป็ด เขามี texture ของแบบทั้งอกเป็ดทั้งเป็ดสับเป็นแกงเผ็ดที่อร่อยมาก ผักเยอะจังวะโต๊ะนี้ น้ำชุบเนี่ยเอาจริงๆก็คือเหมือนหลนคุณผู้ชมแม่งเหมือนหลนเลย ดูดิ คืออันอย่างใหญ่อะ หอยแบบสุกกำลังดีแต่ว่าอาจจะเป็นเมนูที่เหมาะกับการกินเปล่าๆมากกว่ากินกับข้าวเราก็จะต่อด้วยนี่เลยนะครับเมื่อกี้แกงเป็ดไปแล้วกะเพราเนื้อไปแล้วนี่เป็นแกงหมู ข้อดีก็คือเขามีความหลากหลายนะไม่ใช่แบบมีแกงแล้วมีแกงอีกแล้วจะรู้สึกว่าแบบซ้ำซ้อนคือเครื่องแกงแดงเครื่องแกงเขียวเนี่ยมันรสชาติต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงเลยในสำหรับนี่นะส่วนตัวคือเป็นคนชอบอะไรแบบหนักๆไงเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ถนัดแบบเอ้ยผักอะไรเงี้ยแต่ถ้าให้ชอบที่สุดในสำรับเนี่ยชอบแกงเป็ดอันดับหนึ่งเลยนะแล้วก็มาเป็นน้ำพริกถั่วลิสงกะเพรากับแกงหมูสูสีอยู่ มันเป็นการกินแกงที่แปลกมากคุณผู้ชมที่ว่าเป็ดมันมีกลิ่นของการอบควันอ่ะเพราะฉะนั้นมัน smoky มากซึ่งเวลาเรากินแกงแดงมันจะไม่ได้กลิ่นของการรมควันหรือ smoke ขนาดนี้เพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นแกงที่แม่งพิเศษมากตรงที่เป็นแกงเผ็ดแล้วมีกลิ่น smoke ของเป็ดอบชัดมาก แล้วอันนี้มันก็กลับมาหาเราอีกครั้งคุณผู้ชมนี่อะไรบ้างครับเนี่ย
ของหวานเนี่ยก็มีตั้งแต่ palate cleansing นะครับผมจะเป็นตัวที่เป็นสับปะรดย่างกับใบชะพลู
ใบชะพูคือไอศครีมอันนี้เป็นใบชะพู
ใช่แล้วก็ผงก็เป็นใบชะพลูแล้วก็มีสับปะรดย่างที่เอามาทำซอเบต์แล้วก็เป็นสับปะรด เชื่อม
โอ้
เสร็จแล้วเนี่ยยัง
ยังโอ้โหให้เยอะด้วยเอา
ครับ
ปกติก็ให้อย่างนี้
ปกติให้เยอะกว่านี้อีกวันนี้พี่แทนมาเลยให้น้อย
อ๋อปกติให้เยอะกว่านี้ น้ำกะทิหอมมากแม่แล้วทัฟเฟิลมันจะเข้ากับขนมหวานหรือวะ
นี่ใครจะคิดว่าทรัฟเฟิลเข้ากับขนมไทยนี่เจ้าแรกแล้วผมบอกเลย
นี่ก็เจ้าแรกอีกแล้ว
เคมไม่เคยมีใครใช้ทรัฟเฟิลในขนมไทย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หรือมีแต่ว่าไม่อร่อยเท่าผมอย่างเงี้ย
เฮ้ยหาเรื่องจริงๆเลยนี่มันแบบดราม่าดิกเสพติดบอกว่านี่คือเจ้าแรกที่ใช้ทรัฟเฟิลในขนมไทย
เออ ใช่
หรือถึงจะมีใครเคลมว่ามีเคยใช้ก็ไม่อร่อยเท่าผม
เออ
กูไม่พูดนะเชฟต้นพูดเฮ้ยแต่น้ำกะทิหอมแบบเวอร์มากเฮ้ยเดี๋ยวนะขอถามอีกทีทั้งหมดนี่มันกี่บาทนะ
3,590 บวกบวก
ทรัฟเฟิล2รอบแล้วนะ
ใช่คาเวียร์2รอบทรัฟเฟิล2รอบพี่ไม่ต้องจ่าย add-on สักบาทบูติโฟเป็นขนมข้าวโพดครับกับสังขยาข้าวโพด นี่ก็แกะแล้วก็จิ้มตรงกลางได้นะครับอันนี้ทองชมพูนุชแล้วก็มีขนมที่เป็นทำมาจากมะตูมครับเป็นวุ้นมะตูม
เฮ้ย กะทิกับทัฟเฟิลมันเข้ากันแบบ
ใช่
กลิ่นทัฟเฟิลมันตีขึ้นมาเลยนะเวลากับกะทิ
นี่เห็นว่าขนาดพี่แทนปกติไม่กินของหวานเนี่ยกินร้านเนี้ยเห็นปะแสดงว่าไม่ได้โม้เนี่ยอร่อยจริง
แล้วนี่อันนี้แกะเหรอ
แกะพี่เป็นสังขยาข้าวโพดครับ
อ๋อ โอ้ยหอมมากเลยเนี่ย
พี่ไม่จิ้มอ่ะพี่จะกินพี่จะซดตามเลยเหรอโอ้โหพี่จะซดสังขยาเลย
ลืมจิ้ม ขนมไทยร้านนี้ดีจัดอ่ะ นี่อะไรนะ
นี่ทองชมพูนุชนั่นทองจริงนะพี่
เหมือนที่วัดเลยรสชาติ
เหมือนอะไรเหมือนแบบเวลาไปมีไป
เหมือนทองที่วัดอะที่แปะ
ที่แปะแล้วก็มีธูปใช่ไหมได้กลิ่นธูปเหมือนกัน
รสชาติเหมือนกันเลย แล้วนี่อะไรนะวุ้น
วุ้นมะตูมกับกะทิครับผม
อันนี้ดี และนี่ ก็คือการปิดคอร์สอย่างสมบูรณ์ด้วยขนมไทยที่เรียกได้ว่าเขาเคลมว่าไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนแน่นอนแล้วก็ 3,000 กว่าบาทนะสำหรับคอร์สอลังการขนาดนี้เอาจริงๆนี่คือแม่งคือถูกใครอยากได้ประสบการณ์แบบ fine dining อาหารไทยโบราณที่ twist เป็นแบบ modern ตามสไตล์เชฟต้นและเชฟนุชก็ต้องมาที่นี่เท่านั้นหลานยายหรือใครจะแบบอยากไปนุสลาที่เขาโอ้โหต่อคิวกันข้ามปีก็นู่นเลยท่าเตียนแต่จองยากจองไม่ได้จองที่นี่ดีกว่าวันนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ iTAN TV แล้ว EP หน้าจะเป็นร้านอะไรแปลกแค่ไหนลับแค่ไหนหรือแม่งอาจจะไม่ลับเลยก็ได้ติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้แล้วเราจะเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ สนใจโฆษณาติดต่อ 089-565-4242